การให้ทานจะน้อยจะมากจะเศร้าหมองปราณีต้องวางจิตถูกคือสละละไม่คิดเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากไม่ผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้คือสละละทิ้ง เพราะเราต้องการปล่อยวาง เราไม่ต้องการการผูกพันเราให้แล้วให้เลยให้ ให้เพื่อ เพื่อ ให้รู้ว่าเราก็ไม่ใช่เรา อันนี้ของของเราก็เลยไม่ใช่เราด้วย นะเราก็ฝึกให้ แต่ตอนที่เรายังไม่ตาย พระองค์ก็เลยมีกรอบของการให้ทานโดยแบ่งเป็นสี่ส่วน เลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรซะก่อนนะ ทำทำตนให้ปลอดภัยจากอันตรายซะก่อนสองส่วนแล้วสองส่วนนี้ก็อยู่สบายแล้วนะ ข้อที่สามค่อยช่วยชาติสงเคราะห์ญาติมิตรนะอ่า ไกลออกไปนิดหนึ่ง ข้อที่สี่ให้แก่สมณพราหมณ์ผู้บำเพ็ญตนเพื่อการพ้นทุกข์อย่างนี้ เนี่ยเพราะนั้นให้กับสมณพราหมณ์เนี่ยสุดท้ายเลยนะ โยมดูแลตัวเองให้ดีก่อน นะช่วยชาติช่วยสังคมช่วยอะไร สมณพราหมณ์นี่ผู้เจ้าให้ข้อที่สี่เลยแต่ได้อานิสงส์มากที่สุด เพราะผู้รับบริสุทธิ์ นะและถ้าโยมรักษาศีลด้วยโยมจะได้ความบริสุทธิ์สองฝ่ายทั้งผู้ให้และผู้รับนะ นะ เข้าใจไหม อ่า
ไปที่กลับไปที่นี้ กลับไปที่นี้บรรลุเลย
น่า นะสบายแล้วเรามีทางลัดจะนิพพานแล้วเห็นไหม มีทางลัดไปนิพพาน
ครับท่านใดอยากถามครับ
อ่าเชิญข้างหลังสุดนะ <laughs> ส่งต่อไม่ลอยไม่ลอย
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
อ่าฮะ
อ่าโรสมี <laughs> อ่ามีคำถามอันหนึ่งซึ่งมันอยู่ในใจโรสมานานมาก
อ่า
เป็นคำถามทั่วไปนะคะก็คือว่า ทำอย่างไรคือผู้มีพระคุณสูงสุดของเราก็คือพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ อย่างที่โรสดูข่าวเนี่ยอย่างเช่นพ่อข่มขืนลูก
อืม
อย่างเช่นแม่ฆ่าลูก อันนี้แม่ฆ่าลูกโรสคิดว่าแม่เป็นผู้ให้ชีวิต เขามีสิทธิ์ที่จะฆ่าเราได้แต่ก็คงจะผิดศีล
อืม
แต่ถ้า พ่อแม่เราเป็นคนที่ไม่มีศีล และ ทรมาน เหมือนทรมานจิตใจของบุตร
อืม
เออเช่นต้องขออภัยทุกท่านนะที่นี้นะคะ
อืม อืม
คือโรสมีปัญหากับคุณแม่มาก
อืม
เอ่อ คุณแม่ไม่ฟังธรรม
อืม
แล้วก็ เราต้องทำใจ กับการที่แม่เรา เป็นแบบนี้
อืม
คือรถอยู่ด้วยเราไม่มีความสุขเลย
อืม
อ่าแล้วก็มีความทุกข์ตลอด
อืม
จะทิ้งแม่เออคือว่าจะทิ้งแม่ก็ไม่ได้
อืม อืม
อยู่ก็ไม่ได้
อืม
ทิ้งก็ห่วง
อืม
เอ่อไม่ทิ้ง ก็ก็กลัว
อืม
มีความกลัวว่าแม่อยู่คนเดียวจะอยู่ยังไง
อืม
กลัวแม่ลื่นล้ม
อืม
เป็นอะไรไป
อืม
จะทิ้งแม่ ก็เป็นห่วง
อืม
มันมันห่วงทั้งสองอย่างอะค่ะ
อ่า
มันไม่มีความสุขเลย
อ่า
แล้วก็ แม่มีความ อะไรอยู่ในใจตลอดเวลาซึ่งซึ่งมันทำให้ให้หนูทุกข์มาก
อืม อืม
ค่ะ แล้ว ไม่รู้จะทำยังไงดีกับการที่เรามี เอ่อมารดาเป็นแบบนี้
อืม
มัน
ไม่ไม่ใช่จิตไม่ปกติใช่ไหมยังปกตินะ
หมายถึงหนูปะคะ
เป็น ไม่คุณแม่
<laughs>
<laughs> คุณแม่ก็ยังปกตินะ
คือแม่ก็เหมือนมีสภาวะจิต อ่อนๆนะ
แต่แต่ไม่ใช่เป็นบ้าวิกลจริตหรืออะไรนะ
มัน ถ้าถ้ารถมองอะนะคะ
อ่า
ถ้าวิเคราะห์ตามหลักก็เหมือนเป็น คล้ายๆจะเป็นจิตเภท
อ่าฮะ
ก็คือเหมือนแบบมโนไปเองคิดไปเองเข้าใจไปเองแล้วก็ทุกอย่างมันมองในแง่ลบไปหมด
อ่า อ่า อืม อืมไม่เป็นไรตรงนั้นไม่คือถ้าไม่เป็นบ้าเนี่ยสอนได้ เพราะพระเจ้าเนี่ยจะเว้นคนบ้า สัญญาวิปลาสพวกนี้สอนไม่ได้นะ ต้องหายบ้าก่อน
คือ
อ่า
จะเอาท่านไปรักษาก็ไม่ได้อะค่ะคือท่านก็จะบอกว่าไม่ได้บ้าฉันไม่ได้บ้า
อ่าอย่างนั้นไม่บ้าหรอกนะ
<laughs> แต่ว่าก็คือแต่แต่การกระทำอะค่ะคือมัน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 ไม่ไม่ปกติ
อ่า อ่า วิธีแก้นะมันมีแต่เราต้องมีศรัทธาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแก้ได้ พระพุทธเจ้าบอกเลยเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต หน้าที่โยมเนี่ย เอาคำศาสดาไปให้ถึงหูโสตะเขา โสดาบันเนี่ยคือผู้ที่ได้ผลจากการที่เสียงเข้าหู และเสียงนั้นคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำของตถาคตมีปาฏิหาริย์ เมื่อกระทบกับโสตะของใครแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่มีใครรู้ได้ นอกจากพระพุทธเจ้า เพราะทุกคนเนี่ยสร้างบุญบารมีมานะในอดีตเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วนในสังสารวัฏเนี่ย ดังนั้นโยมต้องเชื่อมั่นพระพุทธเจ้า ทำยังไงก็ได้ให้เขา มีข้อธรรมเราเปิดเองเขาได้ฟังหรือนั่งพูดคุยกัน ซักถามข้อธรรมคุยข้อธรรมนะการกรรมเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเราค่อยๆป้อนทีละนิดทีละนิด เขาจะค่อยๆได้รับสุตตะ นะไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย และทีเนี้ย เขาก็จะค่อยๆดีขึ้นตามกำลัง นะอ่า ซึ่งมารดาบิดาเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ตอบแทนให้ตอบแทนให้ตอบแทนบุญคุณ อืม เพราะว่า มีบุญคุณมากต่อบุตร ท่านบอกว่าแม้เราจะแบกแม่และพ่อเราเนี่ยด้วยบ่าสองข้าง ทำการนวดการอาบการดัดท่านอย่างดีแล้วท่านอุจจาระปัสสาวะลดเรา ตลอดทั้งหนึ่งร้อยปี บนบ่าของเราที่เราแบกไว้เนี่ย ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณ มารดาบิดาของเราเลย แม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา เขากำลังเชื่อผีสางนางไม้เทวดาเราก็ดึงมาให้เชื่อตถาคต เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา นะยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ให้ท่านฝึกสละสลึงหนึ่งก็เอา นิดหนึ่งก็เอา แบ่งปันอาหาร วิธีฝึกละความตระหนี่ของพระเจ้าคือแบ่งอาหาร อาหารคือคำข้าวในจานที่เรากำลังจะกินเนี่ย ก่อนกินเนี่ยพระเจ้าบอกให้แบ่ง นะ นะ ตรงนี้จะเป็นการฝึกการละความตระหนี่แล้วก็ฝึกได้ เราก็ลองก่อนฝึกตัวเราเองอ่ะคุณแม่เอาอันนี้ไปทานนะคุณแม่ทานอันนี้ นะ คุณแม่ก็เห็นต่อไปวันต่อไปคุณแม่อาจจะแบ่งให้เราบ้าง อืม เป็นการฝึกละความตระหนี่ โยมดูในพระสูตรเนี่ย ในหนังสือเรื่องทาน พระองค์จะบอกว่า ภิกขุทั้งหลายถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซหากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภค นะ อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้นจะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหกแปลว่าผู้รับทาน ของพวกเขายังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นก็จะไม่บริโภค ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภคอืมนะ อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น ดังนั้นเราจึงให้ฝึกการให้ทานก่อนบริโภค นะ แบ่งปัน ในวงอาหารเราเนี่ยแบ่งคนโน้นแบ่งคนนี้เป็นการละความตระหนี่ แล้วเราจะเห็นว่าบางทีเราไม่อยากแบ่งชิ้นใหญ่เราแบ่งชิ้นเล็กให้เขา เก็บชิ้นใหญ่ไว้อะไรอย่างนี้นะเราจะเห็นความหวง นะ นี่จึงเป็นการฝึกการละ นี่ข้อที่สามละ ข้อสี่ก็คือยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ให้ท่านเห็นการเกิดการดับความไม่เที่ยง นะ อ่าอันเนี้ยสี่ข้อเนี่ย บุตรคนใดยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธายังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสมาธิไล่ไปสี่ข้อนะ ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา การตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุดและถูกต้อง คือทำอย่างนี้ด้วยการให้ธรรมะสี่ประการแก่ท่าน เข้าใจไหม พยายาม